ทำสมาธิได้ได้ในระดับหนึ่งใช่ไหม มันจะมีคำถามมาเลยว่า มันมันจะเป็นคำตอบมาเลยว่า ฉันเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะ ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่แบบมาวิ่งไล่ล่ามาหาเงินที่ ที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมาหาความสุขที่เป็นเล็กๆน้อยๆไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้น มันทำให้พี่เซนรู้ว่า พี่เกิดมาเพื่อ เพื่อเป็นเป็นความหมายกับโลกใบนี้ เพราะมันยิ่งใหญ่มาก มันยิ่งใหญ่มากกับสิ่งที่พี่เซนทำ เออ หวังไว้ว่าเสียงนี้ พลังงานนี้จะไปตรงกับพลังงานอีกหลายหลายจิตวิญญาณที่เขาที่เขายังไม่รู้อ่ะ พี่เซนปรารถนาที่จะให้ที่จะให้คือคือรักรักมนุษย์มาก ทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน ทุกคนคือ oneness อ่ะ คือมันมันยิ่งใหญ่มากอ่ะ เออ สิ่งที่พี่เซนทำเนาะ แต่ว่าพี่เซนก็ทำในกรอบในกรอบแล้วก็ขอบเขตของตัวเองว่า คือมันมันมีความสามารถเท่านี้ เออ นั่นแหละ ถ้าลองถ้าลองไปฟังนะ คือหมอฟ้าน่ะเขาจะเขาจะดึงให้ให้เราไปเจอตัวตนที่แท้จริง จริงๆอ่ะ ไปเจอก่อน ไปเจอไปเจอตัวเองข้างในก่อน ไปเจอพลังงานตัวเองข้างในก่อน connect connect ให้ได้ก่อน แล้วแล้วพอทุกอย่างมันมันมาเอง คุณมอสมันมาเอง มันมามันมาจากปัญญา มันจาก intuition เรานี่แหละ มาจากปัญญาญาณเราที่เกิดจากการทำสมาธิ อันนี้พี่เซนแบบ ไม่ใช่แค่ร้อยนะล้านเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าพี่เซนไม่ได้เป็นคนมีความรู้ ไม่ได้ไม่ได้วิทยาศาสตร์ ไม่ได้จบมหาลัยไม่ใช่ พี่เซนเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่จบมสามแล้วก็มาเรียนเรียนแบบเสาร์อาทิตย์แล้วมาจบมหกแล้วก็มาเรียนแบบเสาร์อาทิตย์มาจบปวส ซึ่งเป็นทางโลกหมดเลย พี่เซนก็ไปเรียนมาเพื่อได้ใบใบเบิกทางเพื่อไปทำงาน แล้วไม่ได้ไม่ได้เอาวิชาแบบจบบัญชีนะ แต่ไม่ได้เก่งบัญชีเลย อันนี้บอกเลย ค่ะคุณหมอบอกว่าเอาจริงนะ ถ้าถ้าวันนี้ไม่ไม่ไม่เจอเรื่องเดิมๆที่เคยเจอมาคงไม่เจอพี่วันนี้ อืม จริงค่ะ มันวนลูป ชีวิตเดิมๆเรามันจะวนลูป จริง แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะ ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้ามัน connect the dot อ่ะ มันจะมันจะทำสมาธิไปแล้วใช้ชีวิต แล้วเอ่อพยายามอยู่กับตัวเองอ่ะ แล้วมันจะมันจะเกิดการเปิดการรับรู้อ่ะ มันจะเห็นเรื่องเล็กๆน้อยๆน่ะมหัศจรรย์หมด แค่พี่เซนตื่นขึ้นมาพี่เซนก็มหัศจรรย์ตัวเองแล้ว คือยิ่งใหญ่มาก แล้วเรื่องมหัศจรรย์เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ มนุษย์ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าตัวเองมีมีสิ่งนี้อยู่แล้วอ่ะ มีลมหายใจมี มีทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ พึงจะมีเขามีอยู่แล้วแต่เขาไม่รู้อ่ะ แบบนี้แหละครับที่เขาบอกว่าตื่นรู้จริงๆไม่ใช่ไปอ่านหนังสือแล้วมาว่าตัวเองตื่นรู้แบบนี้ อืมใช่บอกเลยว่า คือ รู้แล้วก็ใช้ชีวิต แล้วก็ไม่ ตอนที่ตื่นรู้ไม่ใช่ว่ามันดีจ๋านะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกอย่างตื่นรู้แล้วดีดนิ้วทุกอย่าง เปิดหมดไม่ใช่มันค่อยๆเห็นเห็นอะไรรู้ป่ะเห็นตัวเองเห็นความเป็นจริง เห็นเห็นสิ่งที่ ถูกปกปิดไว้ตั้งนานอ่ะ เออมันมีรู้ไหมวัน ในวันที่พี่เซนตื่นใหม่ๆน่ะเหมือนสะเก็ดหลุดเรื่อยๆแบบ คือรู้สึกพอมันรู้อะไรมันเก็ตอะไรมันจะปัดออกมันรู้สึกเหมือนสะเก็ดหลุดในวันที่ช่วงมัน activate อะ ที่มันกำลังเปลี่ยนผ่านน่ะ พอเรารู้อะไรอ๋อมนุษย์มนุษย์มันก็แค่นี้นี่เองคือทุกคนน่ะวิ่งวิ่งวิ่งออกจากตัวซึ่งจริงๆแล้วตัวเราน่ะคือมหาปัญญาตัวเราคือมหาความความมั่งคั่งคือมหาสมบัติอะอยู่ในนี้หมดเลยอะ โอ้อยากจะบอกมนุษย์แบบนี้ แต่ว่าถ้าไม่ฝึกยังไงก็ไม่เจอ ถ้าไม่ฝึก ฝึกก็คือการทำสมาธินี่แหละ ฝึกก็คือการขัดเกลาตัวเองการขัดเกลาของพี่เซนก็คือการไม่ตัดสินคนอื่น การไม่ตัดสินคือคนอื่นคือ ถ้าไปรับรู้เรื่องอะไรมาเราจะไม่ว่าอันนั้นดำอันนั้นอันนั้นแดงเราจะไม่ว่าอันนั้นขาวอันนั้นดำเราจะไม่หาว่าใครผิดใครถูก มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว สิ่งมัน จะพูดว่ายังไงมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่รู้จะพูดยังไง เออมันมันต้องรับรู้ด้วย ด้วย ด้วยตัวเอง เออ ก็เลยโอ้โหยิ่งใหญ่มากแต่ก่อนนะตามหาความสำเร็จโอ้ยออนไลน์กูจะยังไง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แค่ แค่ลูกค้าแบบ ได้ไข่ดีๆไปกินได้แบบคือเราเหมือนอยู่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์กลางของชุมชนแล้วเขาเขาใช้ชีวิตง่ายขึ้นสมมติว่าฝนตก เขาไม่มีเสื้อกันฝนเขาก็ได้มาหยิบร้านเราคือเราเป็น support ให้เขาเขา support เรื่องเงิน คือแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยไม่ไม่ต้องความสำเร็จเหรอ นี่ไงสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วเนี่ย ขอถามหน่อยครับการตื่นรู้ถ้าอยู่ กับจาก กับธรรมชาติป่าเขาอันเนี้ยถูกที่สุดไหม เอ่อธรรม เอ่อถูกส่วนนึงแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะเราอยู่เพราะเราอยู่กับโลกมนุษย์เนาะแต่ถามว่าธรรมชาติเยียวยาละเราได้ดีที่สุด ถ้าเราไปอยู่กับธรรมชาติแล้วเราได้อยู่กับตัวเอง เราจะเริ่มคอนเน็กตัวเองเวลาเราที่จะเกิดเกิดปัญญาน่ะ มันจะเกิดในช่วงช่วงนั้น ถ้าเราไปเดินทะเลเราไปเดินป่า ตอนเดินป่านะ คือมันมันจะไม่รู้มันจะเกิดการรับรู้บางสิ่งบางอย่างอะไม่รู้เหมือนกันอันนี้อธิบายไม่ถูก มัน คือเขาอยู่กับเราใช่ธรรมชาติเขาอยู่กับเราแต่ไม่ใช่ว่าเราถ้าเราอยากจะตื่นรู้แล้วเราจะ ไปฝังตัวเองอยู่ในธรรมชาติอย่างเดียวไม่ใช่การตื่นรู้คือการที่เรา เราใช้ชีวิตแบบไหนเรามองชีวิตตัวเองแบบไหนเราเห็นหรือยังชีวิตปัจจุบันเราเป็นยังไงเราเห็นอ๋อ เราเห็นหมายถึงถ้าอยากรู้ก็คือ ตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงการเงินมันเป็นยังไงความสัมพันธ์มันเป็นยังไงหน้าที่การงานมันเป็นยังไงหัวหน้าลูกน้องเรากับสามีเรากับลูกเมียมันมีความสัมพันธ์แบบไหน ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่โอเคให้เรากลับเข้ามาข้างในการตื่นรู้คือการตื่นรู้ในตนรู้ในตนว่าอะไรดีครับ
ก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เราเหลือเฮ้ยเราอยู่กับใครเนี่ย เข้ามาแล้วกดใจให้หน่อยนะคะเพื่อให้พี่ TikTok เขาเปิดค่าการมองเห็นให้ ดีใจนะคะที่อยู่ด้วยกันขอบคุณมากนะคะใครอยู่ด้วยเนี่ย แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว <laughs> แค่นี้ก็แบบ appreciate แล้ว การตื่นรู้คือการตื่นรู้ในตน รู้ว่าทำไมฉันถึงมีปัญหาเรื่องเงิน เพราะเรามีชุดข้อมูล เอ่อ การมีปัญหาเรื่องเงินนั่นหมายถึงเรามีจิตใต้สำนึกที่เรามีชุดข้อมูลในเรื่องการเงินไม่ดี เช่นเงินมันหายาก เอ่อ เราต้องลำบากนะ เราต้องปากกัดตีนถีบนะ เราต้องพยายามกว่าเขานะ เนี่ยคือจิตใต้สำนึกเดิมที่เรารู้สึก ที่เรา เอ่อ มันเป็น มันอยู่จิตใต้สำนึกเราใช่ไหม เสร็จแล้วพอวันนึงเหมือนเราจะไปได้ดีได้ดี แต่สุดท้ายไอ้เงินก้อนนั้นที่เราเคยคิดว่าเราจะเก็บได้ แล้วมันหายอันตรธานหายไป เราใช้ชีวิตมาเราไม่เคยเก็บเงินให้อยู่ อยู่ได้ นั่นแหละคือจิตใต้สำนึกที่เราต้องตื่นรู้ว่า อ๋อ ทำไมกูถึงมีจิตใต้สำนึกแบบนั้น พอเรารู้ว่ามันเกิดจากการข้อมูลมันชุดข้อมูลที่พ่อแม่สั่งสอนมา เกิดจากข่าวที่เราไปเสพว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี เงินมันหายากต้องรัดเข็มขัด เราไปเสพแล้วเราก็มาคิดต่อ แล้วทุกเรื่องราวไม่รู้กี่ กี่ปีแล้วกี่ปีเล่าที่เราคิดเราเชื่อแบบนั้น พอเราเชื่อแบบนั้นมันมาอยู่จิตใต้สำนึก พอมันมาอยู่จิตใต้สำนึกเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจเราอาจจะเหมือนชีวิตจะดี เหมือนจะมีเงินมาก้อนหนึ่งเหมือนจะเก็บได้แหละ แต่สุดท้ายมันเป็นมันมันออกไปโดยธรรมชาติของมันนะ ทีนี้พี่เซนก็จะไหลไปนะบางทีอาจจะแบบไม่ต่อเนื่อง ไหลไปไหลไปเรื่อยเลย การตื่นรู้ พอเอ่อ ถ้าอย่างนั้นขอเล่าเรื่องจิตใต้สำนึกนิดนึง มันจะมี ไม่ได้ขึ้นรูปมันขึ้นรูปได้ไหมตอนเนี้ย มันขึ้นได้ไหมทุกคนเดี๋ยวนะ อาจจะต้องมี reference นิดนึงพวกเรา ไปหารูปตรงไหนอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวพี่พี่เซนติดไว้ก่อน มันจะไปรูปภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมที่ข้างบนน่ะมันเป็นไอ้รูปภูเขาน้ำแข็งเนี่ยเขาเอามาไว้แค่วัดจิตสำนึกของมนุษย์ จิตสำนึกของมนุษย์เราเขาจะมีอยู่สามระดับระดับที่หนึ่งก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันพ้นจากทะเลมาที่เป็นภูเขาน้ำแข็งเนาะมันพ้นทะเลมาหน่อยนึงแล้วก็อยู่ใต้ทะเล ใต้ทะเลน่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้จิตสำนึกไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นที่อยู่ข้างบนน่ะคือจิตสำนึกที่เราใช้ชีวิตไปวันๆและเราก็ใช้ชีวิตไปตามไปตาม เอ่อ ใช้ชีวิตปัจจุบันน่ะไปตามโปรแกรมอัตโนมัติเราที่แบบ โดยที่เราไม่ต้องคิดเช่นตื่นตื่นมา เราไม่ต้องคิดเลยว่าเราต้องไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันถูกไหมอันนั้นน่ะคือเราทำตาม ทำตามออโต้ไพทำตามจิตใต้สำนึกเดิมที่มันรันรันเป็นอัตโนมัติแล้ว เออไม่เข้าเออ ไม่เข้าใจไม่เป็นไรเนาะฟังผ่านๆไปก่อน เอ่อทีเนี้ยอันนั้นอันนั้นคือจิตสำนึก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมที่เรา ที่เราอ่ะใช้ชีวิตไปตามโลกภายนอก ถ้าเราออกไปถนน อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วขึ้นรถแล้วขับรถไปแล้วเขามาปาดหน้าเขาปาดหน้าอู้ด่าด่าพ่อล่อแม่เขาอันนั้นน่ะคือเราเรารันไปตามจิตใต้สำนึกเดิมเราคือเราจะไม่ไม่มีไม่มีช่องว่างให้เราคิดก่อนว่าเขาปาดหน้าเพราะอะไรหรือว่าสามารถมองมองคนนี้ได้มุมอื่นไหมนอกจากด่าเขาอันนี้คือจิตใต้สำนึกเดิมเนาะ อันนี้คือจิตใต้สำนึก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน อี อี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ใต้ทะเลอ่ะมันคือจิตใต้สำนึกที่เกิดจาก การเลี้ยงดูของพ่อแม่เราในเรื่องปมการเงินเช่นลูกเอ๋ยประหยัดใช้นะลูกเงินมันหายาก เราอ่ะ เหงื่อไม่ออกเราไม่ได้เงินนะ เออเราต้องปากกัดตีนถีบนะเราต้องพยายามนะเราจนนะอันเนี้ยคือข้อมูลที่สังคมพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาอ่ะลงไปในจิตใต้สำนึกแล้วแล้วเราไปดูข่าวพอเราไปดูข่าวไปเจอข่าวเศรษฐกิจไม่ดีแล้วปีเล่าปีเล่าปีไหนไม่เคยมีเศรษฐกิจไทยดีสักสักปีอ่ะมันก็มาฝังกลายเป็นฝังจนกลายเป็นความเชื่อกลายเป็นความเชื่อแล้วก็กลายเป็น เป็นบุคลิกเป็นเป็นการเป็นของเราว่า การเป็นของคนนี้คือ จิตใต้สำนึกของคนนี้คือเงินหายาก ทีนี้พอเงินมันหา พอเงินอยู่ๆเราอาจจะถูกหวยมา หรืออาจเราอาจจะเก็บได้แล้วแหละก้อนนึง แต่มันไม่เคยอยู่กับเรายั่งยืน อันนี้คือการเป็น อันนี้คือจิตใต้สำนึก ต่อให้เราจะมีเงินก้อนนึงอาจจะถูกหวยมาตุ๊บมาล้านนึงอ่ะ สุดท้ายเรา เราอ่ะ เราอ่ะ จิตใต้สำนึกเราอ่ะ มันบอกว่าเงินหายาก มันจะทำทุกอย่างให้เงินล้านหนึ่งน่ะออกไป พอเงินล้านหนึ่งมันออกไป มันก็จะเหลือเท่าตัวเรา การเป็นเรา การเป็นเราคือเท่าไหร่ เอาหมื่นหนึ่งสมมุติ เรามีค่าตัวหมื่นหนึ่ง การเป็นเรามีหมื่นหนึ่ง โอ้ย ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณจักรวาล เดี๋ยว เดี๋ยวจะแชร์เรื่องนึงนะ เมื่อกี้ข้าม โอ้ย มัน พี่แซนมีเรื่องแชร์มากมายจริงๆ เดี๋ยวเอาจิตสำนึกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขอแชร์ตรงนี้ก่อน ในช่วงที่ว่าฝึกสมาธิได้สามเดือนหกเดือนใช่ไหม แล้วช่วงที่อิ่มทิพย์อะ นั่งสมาธิแล้วขาวอะ นั่งสมาธิแล้วตัวใสอะ แล้วช่วงนั้นอะทุกคน เอ่อ มันจะมีสัญญาณหนึ่ง มันจะมีสภาวะหนึ่งคือเสียงหวีดในหู เสียงหวีด เสียงหวีดวีดยาวๆมาน่ะ คือตั้งแต่ทำสมาธิได้จะจะได้ยินมาตลอด ได้ยินมาตลอด แล้วทุกครั้งที่ได้ยินน่ะ มันจะเป็นการ อยู่ตัวเราอ่ะ อยู่ในสภาวะของการ อาจจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องจิตวิญญาณอย่างเงี้ย มันจะวีดมาเลย หรือว่าบางทีแชร์ แชร์กับน้องใน ในสายสปิริชวลเหมือนกันอ่ะ ถ้าเขาโทรมาหรือว่าเราคุยหรือว่าเรา เรานำพาให้เขา ให้เขา เอ่อ ปลดล็อกได้อ่ะ มันก็จะวีดมา เออเนี่ย แล้วเมื่อกี้มัน แล้วก่อนที่พี่เซนจะขึ้นไลฟ์อ่ะ คือ เอ่อ set intention ไว้ ตั้ง ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ขอให้พลังงานนี้ที่พี่เซนจะส่งออกไปความรักความปรารถนาดีความเมตตาเนี่ย ให้ ให้คนที่พลังงานเดียวกันน่ะ มาเจอ มาเจอไลฟ์นี้ เออ แล้ว ทุกคนไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาแชร์เฉยๆ มันวิดดังมาก ไม่เคยชัดเจนอะไรเท่า เท่าวันนี้ก่อนขึ้นไลฟ์นะ เท่าวันนี้เลย แล้วจน จนแชร์มาถึง มาถึงตอนเนี้ย มัน มัน มันวีดดังมาก แล้วขนลุก เออ พี่เซนก็เลยจำเป็นต้องขอบคุณ Higher Self ตัวเอง ขอบคุณเขา เขากำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราแชร์เนี่ย มันใช่แล้ว
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ